หวัดดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มาเดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาเบิ่งรถไถฟอร์ดครับผม โอ้ยมื้อนี้ก็ได้ออกมาไถนาจ้างครับผม ออกมาไถนาจ้างคือเก่าเด้มื้อนี้ มากับ อาจารย์ใบเฮานี่ล่ะ อยู่กับผานหกครับผมมื้อนี้ ผานหก CMT ครับผม โอ้โห โอ้ เอียงหน้าทงนี่ ขี้ดินยังเปียกๆอยู่ครับผม โอ้ยขี้ดินเปียกขี้ดินซุ่ม โอ้ยมันก็ไถมวนมาอย่างแล้วอาจารย์ได้คะแนนนี่ ไถมวนแล้วครับคะแนนนี่ เฟื่องกับบ่มีนะครับมื้อนี้ เฟื่องกับบ่มี โอ้ยก็ไถง่ายแหละครับคะแนนนี่ โอ้ย อาจารย์ใบแล้วก็ร้องเพลงเลยทีนี้ เอางามๆเลยอาจารย์เท่ามัน เฟื่องกับบ่มีครับผม ไถง่ายครับผมไถง่ายมื้อนี้ ปวดขี่ไถผงจากกากเลยว่ะ อุ้ย เขาบัดหกผานเลยนะครับมื้อนี้อาจารย์ใบแล้วโอ้ตั้งหางแน่นอนแฮงครับผม สปริงคาท้ายกับเปลี่ยนใหม่ครับ เบิ่งที่ล่ะ สปริงคาท้ายกับ350ครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย โอ้ยรถแห้งของเก่าเว้ยเอ้า เต้นโด่งๆเลยว่ามื้อนี้โอ้ มีแต่ห้อยรถเกี่ยวครับพี่น้องเอ้ยห้อยรถเกี่ยวกับเพียงหัวเข่านี่เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ คลุกคลุกคากคลุกคลุกคากไปเนาะ โอ้ไปอาจารย์เลย โอ้ เฮ้ย ได้การแห้งว่ะ ห้อยรถเกี่ยวมัน โอ้ย เวลาเพิ่นเลี้ยวว่าซั่น หลุมเพียงหัวเข่าครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย งามแต่ว่า ก่อนขี้ไถนี่สาด จวกจวกเลยว่ามื้อนี้ โอ้ระบบตั้งหางของอาจารย์ใบเฮานี่ 100% ล่ะครับผม โอ้ย ระวัง บ่ต้องหมุนเข้าไปเลิกแห้งดอก โอ้ยเตาถ่านเก่าบ่เนี่ยฮะ สิ่งขนาดว่า อาจารย์ใบห้องหูเนี่ยนะครับมื้อนี้ อู้ ว้าพี่น้องผมเจ้าล่ะ อู้ย โหจากเลยพี่น้องเอ้ย อู้ พูด โอ้โห ว้า อาจารย์ใบหัวอักๆเลยว่ะ ถือใจหลายครับพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อห้อยรถเกียร์มันสูง พอมันเวลาเพิ่นเลี้ยวพี่น้อง รถมันก็สิ คุกคักแหน่จังหน่อย โอ้ เฮ้ยจะไถไปเลยที่ล่ะ ย่างนำบ่ทันเว้ย โอ้ โอ้ มันคือห่าวคักแท้ โอ้ยตาบตาบตาบจังซี่เลย เอ้ย จระบอกจระบีนี่ก็ต้องอัดอยู่เรื่อยนะครับผม อาจารย์ใบเพิ่นเนี่ยอัดให้โอ้ยอย่างดีเลย โอ้ โป่งโด่งๆเลยว่ะพี่น้องเอ้ย รถกระแห้งกว่าเก่าเด้ครับผม ปล่อยคาดดี โอ้ยรอบฟึดเลย บ่แต่ปล่อยคาดรอบฟึดเลยเด้ ปวด ซาใจเพิ่นจะยกล้อพุ่นเด้ ซาใจอาจารย์ใบเพิ่นจะยกล้อพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้คือ สำนึงเด้ บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ โอ้ ไร่ละ250นี่เจ้าของนายืนหัวอักๆเลยแหละครับพี่น้องเอ้ย เจ้าของนานี่ยืนยิ้มอย่างเดียวละครับเนี่ยนี่ พอใจหลายครับผม เป็นพอใจหลายกับผลงานของ อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดเฮาครับ เลยมันถูกใจหลายจังสี่เลยว่ะ เอ้ย ปล่อยคาดนี่ ล้อหมุนจากเลยนะครับผม ล้อหมุนเลย โอ้ยคันรถแบบสภาพแบบนี้บ่ครับ โอ้ยไปหมางปลาคือสิ สุดยอดเลยนะครับผมนี่ เยี่ยมอีหลีเยี่ยมแห้งเยี่ยมแห้ง เยี่ยมแห้ง เว้ย โอ้โห มาพี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย เบิ่งสิล่ะ ระบบตั้งหางของเพิ่นนี่ เร่งซื้อได้ซื้อนั่นเลยนะครับผม โอ้ของเขาดีจริงๆว่ะ แน่นอนแห้งแน่นอนแห้งครับพี่น้องเอ้ย ไป ฝากถึง FC ทั่วประเทศเลยนะครับเด้อ ถ้าต้องการรถไถฟอร์ดครับผม นี่ รถไถฟอร์ดค่ายอาจารย์สุรชาติเท่านี้นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้ครับผม โอ้ โห เบอร์โทรก็เบิ่งเอาอยู่ในคลิปนะครับเด้อ ติดต่อเข้ามาได้ครับผมสั่งจองรถไถฟอร์ดครับผม บ่ว่าสิเป็น 6600 6010ครับผม 6640ครับนี่ครับผม สองเท่า จัดให้ งามๆเลยครับผม ถ้า FC สนใจ โอ้ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ เหลืออีกหลายขั้นครับผม อาจารย์เพิ่นก็ได้เฮ็ดส่งไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดส่งไปเรื่อยๆ โอ้ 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 มันเป็นโพ่นครับตรงนี้เป็นโพ่น โอ้ โห รุ่นนี้สิเป็น 6600ครับผมนี่ เครื่องที่5ครับ เครื่องที่5รุ่นท้ายใหญ่ครับรุ่นนี้
กิ้งออกจากง่ายกิ้งออกจากง่ายด้วยบ่ฮู้โต
โอ้ยอึ่งตัวนี้
บ่แม่นเขียดบักโตด นี่ ถ้าเอิงมันสิเป็นย่างตัวเป็นลายอันนี้
เว้
โอ
ย้ โอ้ยอาจารย์ใบแล้วบ่ค่อยมีเบรกนี่ ใส่อย่างเดียวครับผม ว้าย
บอกว่าได้พี่ใหญ่สิมาสั่งงานอยู่ว่าตัดต้นไม้นั่น
โอ้โอ้
เขาก็ฮู้ ว่าอันคนที่ว่าหย่อนโรตีนะเพิ่นน่ะ
เฮ้ยเพิ่น เป็นเรื่องของเพิ่นนะครับพี่น้อง อู้
พี่ใกล้นี่โกกหัวงอกหลายหลาย ยางหัวงอกขาวนะ
ปีนี้หญ้าหาสิเกิดกับบ่มีครับผมพี่น้องเอ้ย เจอรถไถฟอร์ด มา 2-3 ปีแล้ว บ่กล้าเกิดดอกครับหญ้านี่ เออ
ยาแบบนี้พี่ใกล้นี่หลายแห้งเนาะหลายแห้งอยู่นี่ โอ้ยเหนียวหัวเหนียวหยาตัว แต่หน้านี่แล้วว่า
เพิ่นว่าปีกายปีก่อนนี่หญ้าหลายครับผม ปีนี้เพิ่นย้านรถไถฟอร์ด โอ้ นี่ครับมองต้มกาแฟ มองต้มกาแฟเพิ่นว่า โอ้ อีหยัง มองต้มกาแฟก็มีเออ โอ้แน่นอนแฮงว่ะ
เพิ่นว่าหมองต้มกาแฟเพิ่นว่า
เออมองโอ้ย
ฮ้อนจากเครื่องนะเพิ่นก็อมน้ำไว้
คิดได้จังไดวะนี่วะ
มันก็ดีดบ่เซาแล้วเนาะแบบ
โอ้ย
กาแฟแล้วว่า อันบอกเอฟซีเนี่ยว่าคันมันมีหน้าเป็นลักษณะแบบนี้ไถส่งไหนนะ พี่ไก่นี่น็อตขาดอยู่นี่แล้ววะ
อืม
นี่หน้าเป็นลักษณะนี่เด้อพี่น้องตัดไถแบบตรงนี้ของมือใหม่
นี่
เออ
นี่สังเกตเบิ่งโลดครับพี่น้อง หน้าจักเหลี่ยมกระสร้างครับผม เบิ่งโลด อาจารย์ใบเล่าแน่นอนแฮงเลยนี่ พูด เราเสียมาแล้วพร้อมกันเลยนะครับนี่ เราเสียมาแล้วพร้อมกันเลยหน้าสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมกระสร้างครับผมหกเหลี่ยมกระสร้างครับนี่ เห็นบ่วิธีเพิ่นตัดมาเห็นบ่ เบิ่งโลดครับผม วิธีเพิ่นตัดมาขนาดมีโพ่นนี่นี่ ตัดตรงมานี่เลยครับผมนี่ โอ้ เลี้ยวพร้อมกันเลยว่าซั่น ปาโถย จังได๋จังฝีมือคักแน่แต่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ถ้ามือใหม่นี่ ไปบ่เป็นเลยนะครับผมนี่ หน้าสี่ห้าเหลี่ยมนี่เรียบร้อยเลยครับผม อยู่อากลากเลย แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่ จังซี่เลย โอ้ สลาดแฮงว่ะ เบิ่งที่ล่ะ ขนาดมาว่า พ่นเอาเจาะหนึ่งครับอยู่นี่ แล้วก็ตัดไปพุ่นครับเรียบมาพี่อีกบางทีล่ะ แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่สามารถที่จะ ตัดหรือว่า คำนวณได้ครับผมว่า เศษหม่องไหน มันเหลี่ยมหม่องไหนเนี่ย เฮ็ดได้เบิดครับพี่น้องเอ้ย ผมเลยว่าโอ้ เห็นบ่นี่ สังเกตเบิ่งหรอครับพี่น้อง สังเกตเบิ่ง <laughs> อาจารย์เอ้ย สมจะผมของอาจารย์นี่เลยครับแล้ว แน่นอนของเราดีเลยครับผม รถคันนี้ซื้อมาจากอาจารย์สุรชาติได้ครับผมนี่4 ปีละ ใช้งานตามปกติครับผม เออ เออ เพิ่นว่าต้องไปใส่กระบอกซอยยกเพิ่นว่า สิเฮ็ดให้ดอกนา หาเงินให้มันได้หลายๆหั่น <laughs> โอ้ย หูแฮงเว้ย โอ้ จักอิหยังฟงดงๆ ครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหย โอ้ย แม่น เออ ว้าย สัตว์บึ้มๆ เลยเว้ย อาจารย์เพิ่นพอใจหลายครับผม โอ้ย ไถนาจ้างไร่ละ 250 ครับผม ไถคืออาจารย์ใบนี่ก็เจ้าของนาเพิ่นก็พอใจหลายแล้วเนาะ อาจารย์ใบเพิ่นนี่ไถนานี่บ่มีหม่องติเลยนะครับผม บ่มีเลย ในฮูเจฮูมุมฮูหยังก็ซ่างครับ อ้อมโพนอ้อมหยังก็ซ่างครับผมนี่ มึงติล่ะ จักเหลี่ยมล่ะเจ้าว่า แน่นอนของเขาอีหลีนะครับ ของเขาดีจริงๆ ถ้าจ้างทีมงานรถไถฟอร์ดเนี่ยบอก โอ้ย ไว้ใจได้เลยนะครับผม ไว้ใจได้เลยครับผม บ่มีหม่องติเลย คันว่าระบบการตั้งหางของอาจารย์ใบนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีห้าม ไถนาบ่มีห้ามครับผม สังเกตเบิ่งโลด สังเกตเบิ่งตอนที่ไถโลดเบิ่งติล่ะ สโลปใส่กันเบิดเลยครับผม สโลปใส่กันเบิดเลย หรือว่าถ้าหม่องไหนไถบ่เข้า อาจารย์ใบลาวก็ถอยหลังวางหางใหม่ครับผม บ่ได้ปล่อยถิ่มไปซื่อๆ เด้ บ่ได้ปล่อยแบบให้มันห้ามมันหยังไปจั่งซี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่ โอ้ สังเกตเบิ่งโลด เอ้ย ถ้าปกติเนี่ยบ่ ถ้าตั้งหางบ่ดีเนี่ยบ่ก้อนขี้ไถผ่านไปคือเส้นมาม่าไอ้ตัว เป็นเจียวไปเลยตัวอีหลีเด้แต่ว่า ของเพิ่นผู้ใบเนี่ยบ่มีครับผม สลบใส่กันเบิดเลย บ่ว่าสีนั้นหน้ามีแต่หญ้าก็สร้างครับผม เป็นลักษณะเดียวกันเบิดเลย เอามันสมมันคำล่ำลือเด้ออาจารย์ใบเด้อ10บ้านซ่า5บ้านลือครับพี่น้อง รถไถฟอร์ดคันนี้ หากินอยู่แถวบ้านกะเอิญนี่แหละครับผม เขตอำเภอวังหินครับผมนี่ เขตอำเภอวังหินครับ โอ้ย บ่มีเด้อสิมาไถนาคือเด็กน้อยเล่นเฮือนน้อยนี่บ่มีครับบ่มี เฮ็ดบ่แล้วบ่เอาเงินครับผมทีมงานรถไถฟอร์ดนี่ ถามเบิ่งพญานาคโลด โอ้อย่าไปไกล ข้างเลยเด้อไม่เด้อ เออพี่น้องเลย มันก็ ห่วย สุดยอดของเขาอยู่ครับคันไถนา ระดับนี้ เออสร้างมัน มันหงอยู่หั่นละ มา ไถมันแล้ว เอ้ย ตลอดแถวตลอดแนวครับผม ว้ายอย่าไปไกลสูงปานนั้น ปึ๊บ เออ ไปเลย โอ้ โอ้ โอ้ยฟงประมาณ 30-40 เซนเนาะ คุณน่ะ อู้ อีหยัง โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดศรีสะเกษของเราโอ้โห โอ้ อาจารย์ใบเฮาโอ้ ขับรถกัด แห้งได้ใจครับผม โอ้ย แรงได้ใจเว้ย กินกาแฟหลายบ่ เพิ่นผู้ใบนี่ โอ้ เบิ่งติล่ะ ผลงานรถไถฟอร์ดครับผม เป็นสิ่งที่พอใจหลายครับผม กับเจ้าของนาเพิ่นนี่ เจ้าของนาเพิ่นเว้าอยู่บ่เซาครับผม ไถปีนี้เว้าอยู่เบิดปี อุ้ย รถไถฟอร์ดเพิ่น ทีมงานรถไถฟอร์ดเพิ่นไถดีแฮง ไร่ละ 250 คุ้มค่าจนว่าครับพี่น้องเอ้ย ไปหาไสได้ โอ้ ขนาดออเจาะแอะเจะนี่เพิ่นผู้ใบก็ยังสามารถที่จะวางหางลากออกไปให้ได้ครับผม แคบๆ เคิบๆ มุมน้อยๆ แน่ๆ ฮูจ่องป่องยิงปิงเข้าได้เบิดครับพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เออ เรียบร้อยครับผม ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ